ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในพิธีมั่น ห้องโถงด้านนอกของพระราชวังโชคลาภถูกปิดด้วยกุญแจ ไม่มีใครสามารถทะลุมิติไปได้ ยกเว้นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น ด้วยเหตุนี้แขกที่อยู่ในห้องโถงด้านนอกจึงสัมผัสได้ถึงความผันผวนของมิติ และรีบล้อมรอบบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว รอยแยกมิติได้หายไป เหลือเพียงชายหนุ่มรูปงามที่ยืนตรงหน้าหลัวซา แม้ว่าเขาจะดูได้รับบาดเจ็บไปทั้งตัว แต่เขากลับมีพลังที่ทำให้หัวใจเต้นแรง จางลั่วเฉินนั่นมันจางลั่วเฉินนี่หว่า นี่มันไม่ได้หมายความว่า เป็นจางลั่วเฉินที่ได้กลับมาอย่างมีชีวิต ผู้ฝึกฝนคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเทา บางทีจางลั่วเฉินกับหยานอูเซินอาจตัดสินผู้ชนะเพียงฝ่ายเดียว และไม่ได้สู้กันจนตาย ใช่แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าหยานอูเซินตายมันจะสั่นคลอนตระกูลหยานหลัวทั้งหมดอย่างแน่นอน ไม่ มันจะสั่นคลอนทั้งศาลนรกทั้งหมด ข่าวนี้มันจะแพร่กระจายไปทุกภาคส่วนของศาลสวรรค์ หยานอูเซินเพิ่งจะออกมาจากดาวมืดและกลับมา เขาก่อให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดในจักรวาล อายุขัยของเขาเพิ่มขึ้น และเขาได้รับพรด้วยโชคลาภมหาศาล เขาจะตายได้ยังไง เสียงนับไม่ถ้วนดังขึ้นในโถงทางเดิน ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ป้านหลัวและหยานูเซินมั่นกัน ทำไมพวกเขาถึงเห็นแค่จางลั่วเฉินเท่านั้น แต่ไม่เห็นหยานูเซินเลย เสียงของผู้ฝึกฝนที่ไม่เชื่อว่าหยานูเซินจะต้องตายด้วยมือของจางลั่วเฉินก็เงียบลง พวกเขาจ้องมองจางลั่วเฉินด้วยแววตาที่แปลกประหลาด หลัวซากัดริมฝีปากสีแดงของนาง และจ้องมองจางลั่วเฉินเป็นเวลานาน ดวงตาของนางพร่ามัว นางดูเหมือนกำลังจะร้องไห้และยิ้ม ดีแล้วที่เจ้ากลับมา ดีจังเลยที่เจ้ากลับมา ข้าคิดว่าเจ้าหนีจากการแต่งงาน ฮ่า นางพูดว่าดีใจที่เจ้ากลับมา แทนที่จะพูดว่าดีใจที่เจ้าอยู่ที่นี่ นั่นหมายความว่านางสนใจว่าจางลั่วเฉินจะกลับมาอย่างปลอดภัยได้หรือไม่ มากกว่าว่าเขาจะสามารถมางานมั่นได้ไหม หลัวเซิ่งเทียนที่ยืนอยู่ด้านข้างไม่รู้สึกถึงไอพลังของหยาดูเซิน เขาเข้าใจผลลัพธ์ของการต่อสู้ทันที เขาต้องการดุจางลั่วเฉิน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ความโกรธในใจของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้ ความประหลาดใจ ความสับสน และอารมณ์อื่นๆ ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรสักคำ มหาเซียนชิงเซิงซึ่งกลับมาก่อนเวลา ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของพิธีร่วมกับมหาปุโรหิตแห่งพระราชวังโชคลาภและเจ้าสมุทรแห่งเทวาลา พวกเขามองไปทางประตู มหาเซียนชิงเซิงยิ้มเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิและกล่าวว่า มหาปุโรหิตท่านซามุดา ข้าบอกท่านแล้วว่าจางลั่วเฉินจะมาแน่นอน ท่านจะเชื่อข้าไหม สาวกของตระกูลซิเวเจีย จะไม่ผิดสัญญาอย่างแน่นอน มหาปุโรหิตในชุดคลุมสีดำขมวดคิ้วเล็กน้อย น่าเสียดายที่พิธีมั่นหมายคืนนี้ เฮ้ยบางทีชะตากรรมอาจตัดสินไปแล้วก็ได้มันไม่ใช่ความผิดของเขา มหาเซียนชิงเซิงและ ราชาซาบุราเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าทำไมมหาปุโรหิตแห่งเสื้อคลุมสีดำจึงถอนหายใจ พิธีมั่นสองงานนั้นพิธีมั่นระหว่างป้าหลัวและหยานุเสินก็ยิ่งใหญ่อลังการเช่นกันมีแขกมาร่วมงานมากมายแต่คู่มั่นได้เสียชีวิตไปแล้วพิธีมั่นจึงไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ มันควรจะเป็นโอกาสที่น่ายินดีแต่กลับกลายเป็นงานศพ มหาเซียนชิงเซิงและราชาสมุทรา สบตากันและยิ้ม การตายของหยานูเสินจะไม่ขัดแย้งกับผลประโยชน์ของพวกเขาอยู่แล้ว การกลับมาของจางลั่วเฉินเป็นโอกาสที่น่ายินดี พวกเขาควรจะยิ้มให้มากกว่านี้ในวันที่มีความสุข ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นห้องโถงด้านนอกทั้งหมดของพระราชวังโชคลาภเต็มไปด้วยทั้งความสุขและความเศร้า ตระกูลหยานหลวนและผู้ฝนจากสามเผ่าบนที่มาร่วมงานพิธีมั่นหมายมารวมตัวกันที่ปีกเหนือบรรยากาศที่นี่ดูหม่นหมองทุกคนมองไปที่ป้านหลัวด้วยสีหน้าสับสนและส่ายหัวเบาๆ พวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าป้านหลัวนั้นน่าสงสารเกินไป แม้ว่านางจะไม่ได้กลายเป็นผู้สืบทอดหญิงแต่การได้แต่งงานกับชนชั้นสูงระดับหยวนหุยก็ไม่ใช่เรื่องแย่เช่นกัน แต่โชคชะตาเล่นตลกกับนางมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นในวันมั่นหมาย จารั่วเฉินทำเกินไปแล้ว เมื่อเขาทำลายงานมั่นของศิษย์น้องป้านหลัวของเราเรามาทำลายงานของเขาด้วยกันเถอะ ผู้ที่เทพเจ้าโปรดปรานของตระกูลหยานหลัวจะต้องไม่ตายไปอย่างไร้ประโยชน์ เหล่าผู้ฝึกฝนเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองเลยรีบวิ่งไปทางปีกใต้ ซุบ ร่างของป้าหลัวปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาร่างกายของนางเปล่งประกายแสงในโชคชะตานางตะโกนออกมา พวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เจ้ากำลังพยายามสร้างปัญหาในพระราชวังโชคลาภอยู่หรือเปล่า มหาเซียนในโชคชะตาเดินออกมาจากฝูงชน เขาพูดอย่างโกรธเคืองว่า ป้านหลัวการกระทำของจางลั่วเฉินในคืนนี้ทำให้เจ้าอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอายที่สุดมันรับไม่ได้ ใช่เราทุกคนต้องอยู่ในความโกลาหลวุ่นวาย เสียงวุ่นวายดังขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงหูของมหาเซียนชิงเซิง ราชาสมุทรและมหาปุโรหิตชุดคลุมดำแห่งพระราชวังโชคลาภการแสดงของมหาเซียนชิงเซิง และราชาสมุทรา เปลี่ยนไปอย่างเย็นชา ถ้าไม่มีเทพเจ้าพวกเขาคงยิ่งใหญ่ที่สุดที่นี่ พวกเขากล้าก่อปัญหาต่อหน้าพวกเขาพวกเขาคิดจริงๆหรือว่า ไม่มีใครอยู่ในตระกูลซิเวเจียและเทวาลา เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดี มหาปุโรหิตในชุดคลุมสีดำก็รีบพูดขึ้นมา เราอยู่ในพระราชวังโชคลาภนะปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง ขอบคุณ มหาเซียนชิงเซิงผงะถอย ราชาสมุทรากล่าวว่า เป็นการดีที่สุดที่มหาปุโรหิตจะจัดการเรื่องนี้เอง หลังจากที่มหาปุโรหิตเสื้อคลุมดำแห่งพระราชวังโชคลาภมาถึงปีกเหนือ เขาก็ปราบปรามผู้ฝึกฝนของตระกูลหยาหลัวและสามเผ่าบนอย่างรวดเร็ว เสียงเหล่านั้นค่อยๆเงียบลง จางลั่วเฉินและหลัวซาเดินจับมือกันเข้าไปในใจกลางของปีกใต้ในห้องโถงด้านนอก พวกเขามาถึงต้นไม้โบราณระดับหยวนหุยและอาบแสงสีขาว มีผู้ฝึกฝนที่เข้ามาแสดงความยินดีกับพวกเขาเป็นครั้งคราว หลิวเซินแห่งทะเลโลหิตลึกลับ ภายใต้คำสั่งของเทพเอเธอร์ทาทารัส ข้าพเจ้าได้นำยาเซียนสามคัน ยาโลหิตระดับกึ่งจักรพรรดิหนึ่งเม็ด และหนังมังกรศักดิ์สิทธิ์สิบชิ้นมา ขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์ลั่วเฉินและจางลั่วเฉินสำหรับการแต่งงาน และความรักชั่วนิรันดร์ของพวกเขา มหาเซียนเสวี่ยฉียืนข้างๆ และกระซิบกับจางลั่วเฉินว่า ทะเลโลหิตลึกลับเป็นหนึ่งในเจ็ดทะเลโลหิตของเผ่าเสวี่ยเทียน ทาทารัสผู้เป็นเทพเอเธอร์เป็นผู้นำของทะเลโลหิตลึกลับ และมีชื่อเสียงมานับแสนปี หลิวเซินเป็นทูตของเขา เผ่าหนึ่งจากเผ่าเสวี่ยเทียนนี้เทียบได้กับอาณาจักรอันทรงพลังหนึ่งร้อยอันดับแรกของศาลนรก มีเทพเจ้าหลายองค์ที่เติบโตอยู่ที่นั่น เทพเอเธอร์ทาทารัสเป็นยักษ์ในจักรวาลทั้งใบ เขาอยู่ในระดับเดียวกับเทพสงครามอสูรโลหิต การที่บุคคลสำคัญเช่นนี้ส่งทูตไปส่งของขวัญนั้น แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการแต่งงานระหว่างจางลั่วเฉินและเจ้าหญิงหลัวซา จางลั่วเฉินเคยพบกับหลิวเซินมาก่อน เขาเป็นผู้ฝึกฝนของเผ่าเสวี่ยเทียนในสนามรบล่าสวรรค์ โดยการฝึกฝนครั้งแรกในขั้นร้อยพัฒนาการ เขาสามารถกลายเป็นทูตของเทพเอเธอร์ทาทารัสได้ จากนี้จะเห็นได้ว่าอันดับหนึ่งของเผ่าโลหิตอมตะที่ท้าทายทั้งสิบเผ่าส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อผู้ฝึกฝนที่เข้าร่วมเหล่านี้ มันเกือบจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปแล้ว หลิวเซินชื่นชมจางลั่วเฉินอย่างมาก เขาแสดงความเคารพอย่างมากมายืนอยู่ตรงหน้าจางลั่วเฉิน เขาไม่ได้ทำตัวเหมือนทูตเลย กลับดูเหมือนทหารที่มองผู้บังคับบัญชาของเขา จักรพรรดิชางหูแห่งทะเลนกเป็ดน้ำโลหิต ภายใต้คำสั่งของเทพเอเธอร์ทา ได้มอบกล่องหินเทพและสมุนไพรสิบชนิดระดับยาศักดิ์สิทธิ์หยวนหุยให้แก่ท่าน ขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์ลั่วเฉินและองค์หญิงหลัวซาสำหรับความรักชั่วนิรันดร์ อีกหนึ่งผู้ฝึกฝนแห่งสนามรบล่าสวรรค์ อามาเกดอนแห่งทะเลโลหิต ซิเวฉีเป็นมหาเซียนแห่งก้าวพัฒนาการ เขารู้จักบุคคลที่มีชื่อเสียงในสารนรกทั้งหมดเป็นอย่างดี เขายืนอยู่ข้างจางลั่วเฉินและแนะนำพวกเขาทีละคน เขาเคยไม่ชอบจางลั่วเฉิน แต่ตอนนี้เขากลับชื่นชมจางลั่วเฉิน ฟางโม่เฟิง โม่เฉา และหยานหานอยู่ได้มาแสดงความยินดีกับท่าน ภายใต้คำสั่งของเจ้าแห่งพระราชวังเทพอุกกาบาต พระราชวังเทพอุกกาบาตนั้นถูกจัดอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าพระราชวังเทพแห่งเผ่าอาชูราอื่นๆที่สำคัญ มันถูกจัดอยู่ในอันดับที่สิบแปดเท่านั้น แต่ยังคงถูกมองว่าเป็นจอมมาร ในสารนรกไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าหรือผู้ฝึกฝน ระดับเซียน พวกเขามักจะเป็นมิตรกับผู้ฝึกฝนจากเผ่าเดียวกัน เช่นเดียวกับโลกคุนหลุน มีทั้งมนุษย์ มังกร และแมว อย่างไรก็ตาม ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุด ยังคงอยู่ในตระกูลของตัวเอง พระราชวังเทพอุกกาบาตซึ่งเป็นหนึ่งในพระราชวังเทพของเผ่าอาชูราได้ส่งลูกศิษย์ของเขาไปเข้าร่วมพิธีมั่นหมายระหว่างจางลั่วเฉินและองค์หญิงหลัวซาด้วยตัวเอง นับเป็นสัญญาณของมิตรภาพและความใกล้ชิดอย่างไม่ต้องสงสัย ถือเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างยิ่ง กองกำลังหลักเกือบทั้งหมดของเผ่าโลหิตอมตะและเผ่าหลัวซาได้ส่งตัวแทนไปร่วมพิธีมั่นหมาย พวกเขาคิดเป็นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ฝึกฝนทั้งหมด นอกจากนี้เผ่าผี เผ่าหิน เผ่าศพ เผ่ากระดูก และเผ่าอชูราก็ยังได้ส่งตัวแทนของกองกำลังต่างๆมาแสดงความยินดีกับพวกเขา พระราชวังเทพอุกกาบาตเป็นตัวแทนทั่วไปที่สุด และจัดอยู่ในกลุ่มกองกำลังชั้นนำของเผ่าอาชูรา เทพเจ้าแห่งความรู้โบราณแห่งตระกูลหยานหลัวยังได้ส่งทูตมาส่งมอบของขวัญด้วย มีเพียงเผ่าเนเธอร์และเผ่ามรณาเท่านั้น ที่ไม่ได้ส่งผู้ฝึกฝนมา แม้ว่าพวกเขาจะส่งมา พวกเขาก็จะไปรวมตัวกันที่ปีกใต้ เพื่อเข้าร่วมพิธีมั่นหมายของหยานูเซินและป้าหลัว ซิเว่เฉิน ซิเว่หนิงเซียว และผู้ฝึกฝนคนอื่นๆของตระกูลซิเว่เจียได้รับของขวัญมากมายจากทุกฝ่าย พวกเขาทั้งหมดต่างก็ประหลาดใจ แม้จะเป็นแค่พิธีมั่น แต่เหล่าผู้นำต่างก็ส่งของขวัญมาให้มากมาย จะยิ่งน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นไปอีก เมื่อถึงวันแต่งงานอย่างเป็นทางการ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่องานแต่งงานได้รับการจัดเตรียมโดยท่านพระคุณเจ้า นั่นคืออิทธิพลของการแต่งงานระหว่างสองพลังสำคัญใช่หรือไม่ หลัวซามีเพื่อนสนิทหลายคน มีทั้งเจ้าหญิงแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ธิดาของเทพเจ้า และสตรีผู้เป็นที่โปรดปรานของกองกำลังระดับสูงในศาลนรก พวกเขาทั้งหมดล้วนสวยงามตระการตา และไม่สามารถเปรียบเทียบกับสาวงามทั่วไปได้ หลังจากแยกทางกันแล้ว หลัวซาก็เดินเข้ามาหาจางลั่วเฉินอย่างเงียบๆ และกระซิบว่า มันเป็นเพียงพิธีมั่นเท่านั้น เจ้าควรพักผ่อนก่อน ข้าจะจัดการเอง จางลั่วเฉินส่ายหัวเล็กน้อยและกล่าวว่า ตราบใดที่ข้าไม่ได้ต่อสู้กับคนอื่น อาการบาดเจ็บของข้าก็จะไม่แย่ลง หลัวซาต้องการจะโน้มน้าวเขาอีกครั้ง แต่นางกลับเห็นคนมากกว่าสิบคนที่เดินเข้ามาหาอย่างสง่างาม พร้อมกับสายลมหอมกรุ่นและเสียงหัวเราะอันไพเราะ พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก เฟิงชิงลี่ เป็นศิษย์ของอามาเนะพลังสมาธิของนางถึงจุดสูงสุดในระดับ หกสิบหก แม้ว่านางจะเป็นเผ่าโลซาหญิงแต่นางก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้นางสง่างามและศักดิ์สิทธิ์ นางพิจารณาจางลั่วเฉินอย่างระมัดระวังสักครู่ หยานอู่เฉินตายแล้วเหรอ ใช่ จางลั่วเฉินก็มองไปที่เฟิงชิงลี่เช่นกันเช่นเดียวกับสาวเผ่าโลซาคนอื่นๆนางสูงมากแม้จะใส่เสื้อผ้าหลายชั้นก็ยังเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งอันน่าทึ่งของนางได้ จางลั่วเฉินมองดูนางอย่างไม่ใส่ใจ แต่นั่นทำให้เฟิงชิงลี่ไม่พอใจ เจ้าอยู่ในสารนรกได้ไม่นานแต่มีข่าวลือเกี่ยวกับเจ้ามากมายแล้ว หลังจากหยุดคิดสักครู่หนึ่งนางกล่าวต่อส่วนใหญ่มีแต่ข่าวลือแย่ๆหลังจากมั่นหมายแล้วปฏิบัติต่อศิษย์น้องของข้าให้ดี ถ้าเจ้ากล้าทรยศนาง เจ้าจะต้องตายอย่างน่าสยดสยอง ดูเหมือนนางจะพยายามข่มขู่จางลั่วเฉินด้วยเจตนา เมื่อนางพูดเช่นนี้พลังสมาธิของนางก็ระเบิดออกมาอย่างมองไม่เห็น จู่ๆจางลั่วเฉินก็เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวมากมายมีทั้งภาพร่างกายของเขาที่ถูกตัดออกภาพของราชาเซี่ยหยูเหลียนสี่และวิญญาณของผู้หญิงคนอื่นๆสลายไป ภาพเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงและรุกรานหัวใจของจางลั่วเฉิน ต้องบอกว่าพลังสมาธิของเฟิงชิงลี่นั้นน่าสะพรึงกลัวมากมันเหนือกว่าอูเจียงและคีโมโฟมาก ผู้หญิงในชุดแดงหัวเราะคิกคักนางโบกแขนเสื้อที่บางราวกับผ้าโปร่งและกระจายพลังสมาธิของเฟิงชิงลี่ ชิงลี่คุณชายลั่วเฉินเพิ่งกลับมาจากการต่อสู้แห่งชีวิตและความตายเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เจ้ากลับเข้มงวดมากถ้าเจ้าไม่รู้สึกสงสารเขา ซาซาน้อยของข้าคงจะรู้สึกสงสารด้วยข้าพูดถูกไหม ใช่แล้วพลังสมาธิของเจ้าแข็งแกร่งมากท้ายที่สุดแล้วคุณชายลั่วเฉินอยู่ในขั้นรับพัฒนาการเท่านั้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บเขาก็อาจจะไม่สามารถต้านทานมันได้ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เขายังได้รับบาดเจ็บอยู่ ถ้าเขาทำตัวโง่เขลาเขาจะทำให้ศิษย์น้องของเราเสียหน้า เสียงอันมีเสน่ห์หัวเราะคิกคัก หลัวซาเหลือบมองจางลั่วเฉินเมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้โกรธนางจึงถอนหายใจด้วยความโล่งใจ นางรู้ดีว่าเพื่อนสนิทคนไหนจริงใจและคนไหนหลอกลวงเห็นได้ชัดว่ามีผู้หญิงใจร้ายหลายคนในท่ามกลางพวกเขา หลัวซาแซงยิ้มและพูดว่า จางลั่วเฉินเคยฆ่าเชลยสวรรค์มหาเซียนขั้นบัญชีโชมาแล้วในสนามรบล่าสวรรค์ อย่าไปยั่วเขาเลยระวังโดนเขาทำร้ายเอานะ ข้าจะไม่ห้ามหรอกนะ ผู้หญิงที่มีน้ำเสียงไพเราะเป็นตัวแทนเพื่อนสนิทของนางหลายคนต่างก็หัวเราะ ราชาไร้เขาเป็นมหาเซียนในขั้นบัญชีโชอย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่พลังสมาธิของเขาจะถูกผนึกไว้เท่านั้นแต่มือของเขายังถูกพันธนาการไปด้วยโซ่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเขายังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยเมื่อเขาถูกจางลั่วเฉินสังหารพลังการต่อสู้ของเขาไม่สามารถเทียบได้กับมหาเซียนในขั้นพันโกอันเลย ผู้หญิงที่มีน้ำเสียงนุ่มนวลและมีเสน่ห์คือ องค์หญิงฉี แห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์โบราณชั้นสูงซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าหลัวซาที่ยิ่งใหญ่การฝึกฝนของนางได้ไปถึงจุดสูงสุดของขั้นพันโกอันดังนั้นนางจึงไม่ค่อยเคารพจางลั่วเฉินผู้ที่เรียกตัวเองว่าอัจฉริยะระดับหยวนหุยสักเท่าไหร่ แม้แต่ราชาและเขาจะอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ที่สุดแต่นางก็มั่นใจว่านางสามารถฆ่าเขาได้ กลุ่มเพื่อนสนิทของหลัวซาล้วนแต่พิเศษและสวยงามมากหลายคนมีพื้นฐานการฝึกฝนที่สูงแต่น่าเสียดายที่จางลั่วเฉินไม่ประทับใจพวกเขา หลังจากที่หลัวซาแนะนำพวกเขาจางลั่วเฉินก็หาข้อแก้ตัวและจากไป องค์หญิงฉีสวมชุดคลุมหรูหราที่ทำมาจากกลีบดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นับร้อยกลีบนางดูงดงามราวกับนางฟ้าดอกไม้ นางเดินไปหาหลัวซาและจับข้อมือของนางไว้ นางพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานว่า น้องสาวข้าคิดว่าอัจฉริยะระดับหยวนหุยคนนี้ธรรมดามากน่าเสียดายที่เจ้าต้องแต่งงานกับเขา ข้างๆนางเทพธิดาที่มีสถานะสูงส่งกล่าวอย่างประชดประชัน ข้าไม่คาดคิดว่าด้วยพรสวรรค์ของน้องสาวเจ้าเองก็หนีชะตากรรมของการแต่งงานแบบคลุมถุงชนไม่ได้เช่นกัน หลังจากถูกพลังวิญญาณของชิงลี่โจมตีเขาไม่กล้าแม้แต่จะพูดสักคำคงเป็นเพราะเลือดมนุษย์ในร่างกายของเขาที่ทำให้เขาอ่อนแอมาก ท้ายที่สุดแล้วการฝึกฝนของจางลั่วเฉินก็ค่อนข้างต่ำเขาจะเสียเปรียบหากต้องต่อสู้กับมหาเซียนผู้มีพลังสมาธิขั้นสูงในขั้นหกสิบหกถ้าเป็นข้านะข้าคงเลือกที่จะซ่อนตัวเหมือนกันละ <laughs> ว่ากันว่าอันดับของจางลั่วเฉินในคัมภีร์เทพนั้นต่ำมากเป็นไปได้มากที่เขาจะไม่สามารถเป็นเทพได้ น้องสาวน่าสงสารจังเลย หลัวซายังคงยิ้มนางพยายามควบคุมอารมณ์ของตนเองและไม่อยากทำลายบรรยากาศรื่นเริงของพิธีหมั้นอย่างไรก็ตามยิ่งพวกเขาพูดคุยกันมากเท่าไหร่นางก็ยิ่งโกรธมากขึ้นนางไม่สามารถควบคุมความโกรธของตัวเองได้อีกต่อไป ขณะนี้พิธีเริ่มเต็มไปด้วยเสียงอุทาน นั่นมันจริงเหรอเป็นไปได้เหรอ มีโลกระดับสูงอยู่ภายในตัวของเขาเหรอ มันจะปลอมได้ยังไงล่ะในตอนนั้นบุคคลสำคัญหลายคนที่เข้ามาในพื้นที่ว่างเปล่าเพื่อเฝ้าดูการต่อสู้ข่าวได้แพร่กระจายออกไปแล้ว เขาอยู่ในขั้นร้อยพัฒนาการเท่านั้นแต่ความสามารถในการต่อสู้ของเขากลับแข็งแกร่งมากจนสามารถปราบปรามมหาเซียนในขั้นบัญชีโชได้นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนมันน่ากลัวเกินไป ข้ากลัวว่าจะมีเฉพาะพวกเขาสองคนเท่านั้นที่มีความสามารถเช่นนี้ ว่ากันว่าพลังการต่อสู้อันแข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาจะไม่อยู่ที่แค่ขั้นบัญชีโชเท่านั้นน่ะ ในขณะที่ผู้ฝึกฝนหารือกันพวกเขาก็มองไปที่จางลั่วเฉินด้วยความเคารพมากขึ้น องค์หญิงฉีเฟิงชิงลี่และเพื่อนสนิทคนอื่นๆรู้ว่าพวกเขากำลังพูดคุยถึงรายละเอียดการต่อสู้ระหว่างจางลั่วเฉินและหยานอูเซินพวกนางทั้งหมดตกตะลึงเมื่อได้ความเข้าใจโดยทั่วไป พวกนางหันไปมองจางลั่วเฉินอีกครั้งโดยไม่กล้าที่จะประเมินเขาต่ำไป อัจฉริยะระดับหยวนหุยคนนี้มีพลังมากกว่าที่พวกนางจินตนาการไว้ดูเหมือนว่าพวกนางจะปฏิบัติกับเขาเหมือนมหาเซียนระดับร้อยพัฒนาการทั่วไปไม่ได้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนี่ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน